สวัสดีครับน้องๆใน EP นี้พี่อลาดิน 36 พาติวนะครับก็จะพาน้องๆฝึกทำ วีธีลัดนะครับ กรณีโจทย์ถามหาอัตราเร็ว เฉลี่ยนะครับ อัตราเร็วเฉลี่ยแบบ ไปกลับนะครับ โดยพี่อลาดิน 36 พาติวเช่นเคยนะครับเราก็มาดูในโจทย์ ข้อสอบจริงนะครับของโรงเรียนช่างฝีมือทหารนะครับเขาบอกว่านักเรียนช่างฝีมือทหารเอกขับรถจากเมือง A ไปเมือง B ด้วยอัตราเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขากลับขับด้วยอัตราเร็ว 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นชทนะครับนักเรียนช่างฝีมือทหารเอกขับรถคันนี้ด้วยอัตราเร็วเฉลี่ยไปกลับเท่าใดนะครับ ถ้าเราหานะครับ หาแบบวิธีตรงนะครับ พี่จะพาหาแบบวิธีตรงก่อนครับ วิธีตรงถ้าพูดถึงในเรื่องของอัตราเร็วนะครับ สูตรก็คือ อัตราเร็วนะครับ เท่ากับระยะทางส่วนด้วย เวลาหรือเวลานะครับก็เท่ากับ ระยะทางส่วนด้วยอัตราเร็วถูกไหมครับเราก็มาดูสิ่งที่โจทย์กำหนดมานะครับ วิธีตรงนะนี้จากจุด A นะครับจากเมือง A ไปยังเมือง B นะครับ ระยะทางพี่ให้เท่าให้เป็นนะครับ เราไม่รู้ใช่ไหมแค่กำหนดเป็นเท่ากับ x นะครับ x กิโลเมตรแล้วกันเสร็จแล้วก็ความเร็วที่ใช้นะครับ ขาไปนะครับ ความเร็วที่ใช้ขาไป เท่ากับ 60 กิโลเมตรต่อ ชั่วโมงนะครับ เสร็จแล้วขากลับก็ย้อนกลับทางเดิมนะ ย้อนกลับทางเดิมโจทย์ก็บอกว่าใช้ความเร็วเป็น 40 กิโลเมตร ต่อ ชั่วโมง สำหรับน้องๆที่ไม่เคยฝึกทำโจทย์ด้านพวกนี้ก็จะ เอา 60 บวกกับ 40 แล้วหาร 2 เลยแล้วก็ตอบ 50 ก็ตอบข้อนี้ไปเลย ซึ่งก็จะผิดแน่นอนนะครับ วิธีการมันก็คือนะครับ ระยะทางมันเท่ากันนะครับ แต่ว่าความเร็วมันไม่เท่ากันนะขาไป 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขากลับนะครับ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันไม่เท่ากันก็คือเวลาเราก็มาหาเวลาขาไปก่อนนะครับ อันดับแรกข้อ1นะครับ เราก็หาเวลา ขาไปนะครับ เวลานะครับ t เท่ากับระยะทางส่วนด้วยเวลานะครับ เพราะฉะนั้น t ก็เท่ากับระยะทางเราไม่รู้กำหนดให้เป็น x นะครับ ส่วนด้วยเวลาก็คือ ส่วนด้วยความเร็วนะครับ เวลาเท่ากับระยะทางส่วนด้วย ความเร็วนะ s ส่วน v เพราะฉะนั้น t ก็เท่ากับระยะทางก็คือ x นะครับ ความเร็วขาไปก็คือ 60คราวนี้อันที่2เราก็หา เวลาขากลับ เวลาขากลับนะครับ ก็เหมือนกันเลย t เท่า s ส่วน v เหมือนกันครับ ระยะทางส่วนด้วยเวลา ส่วนด้วยความเร็วนะครับ น้องๆก็จะเห็นว่านะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ระยะทางมันเท่ากันเพราะไปนะครับ ไประยะทางเท่าเดิมนะครับ เท่าไปกับกลับระยะทางมันเท่ากัน เพราะฉะนั้นก็ t ขากลับมันก็ได้เป็น x ส่วน ด้วย 40เพราะฉะนั้นเราก็จะได้นะครับ เวลา พี่ก็เขียนต่อตรงนี้นะลองไปดูนี่ต่องั้นเราก็ได้เวลาทั้งหมด เวลาทั้งหมดนะครับ มันก็เท่ากับ x ส่วน 60 บวกกับ x ส่วน 40 เพราะฉะนั้นเราต้องการรู้ความเร็วอัตราเร็วเฉลี่ยนะครับ VAV นะ V average คืออัตราเร็วเฉลี่ยมันก็ต้องเท่ากับ ระยะทางนะครับทั้งหมดส่วนด้วย เวลาทั้งหมดนะครับ เพราะงั้นระยะทางทั้งหมดมันก็คือ x ถูกไหมไป x กับ x ก็กลายเป็น 2x นะครับ ก็ส่วนด้วย เวลาทั้งหมดก็คือตัวนี้นะครับ ก็กลายเป็น x ส่วน 60 บวก x ส่วน 40เราก็แก้โจทย์ธรรมดา อันนี้จะทำให้มันเท่ากันถูกไหมฐานมันเท่ากันก็คือ อันนี้ก็กลายเป็น 4 บวก 6 ใช่ไหมครับ ส่วนด้วย 240 ข้างบนก็กลายเป็น 2x อันนี้น้องไม่งงนะครับ อันนี้มัน การหาเศษส่วนของประถมเลยนะ x ส่วน 60 บวก x ส่วน 40 จะทำให้บวกกันได้ก็คือต้องทำฐานมันเท่ากันนะครับ ก็คือมันก็ได้ ตัวส่วนมันก็ต้องเป็น 240 ถูกไหม6 ก็ไปคูณ 4 ได้ 240 4 ไปคูณ 6 ก็ได้ 240 มันก็กลายเป็น 4 บวก 6 ส่วน 240 นะครับระยะทางก็คือ 2x เพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็น 2x ส่วน 4 ส่วน 4 บวก 6 ส่วน 240 มันก็ได้เป็นนะครับ 2x ส่วน 10 x อันนี้พี่ลืม x นะ x นะครับ 10x ส่วน 240 เสร็จแล้วเราก็พลิกขึ้นไปนะครับก็กลายเป็น 2x คูณ 240 ส่วน 10x นะครับ 2x กับ 10x มันก็ตัดกันเหลือ 5 ถูกไหมครับ240 ส่วน 5 เพราะงั้นเวลานะครับความเร็วเฉลี่ยนะครับอัตราเร็วเฉลี่ยก็จะได้เท่ากับ 48 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ข้อนี้ก็จะตอบนะครับอัตราเร็วเฉลี่ยเท่ากับ 48 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ตอบข้อ 2คราวนี้เรามาดูวิธีลัดนะครับ วิธีลัดที่พี่จะแนะนำใน EP นี้นะครับ วิธีลัดนะครับ วิธีลัดก็คืออัตราเร็ว เฉลี่ยนะครับ กรณีที่ต้องเป็นโจทย์ลักษณะว่า ขาไปกับขากลับนะครับ มันเป็นระยะทางเดียวกันนะครับ จากจุดนี้นะจากจุดยกตัวอย่างเช่นจากจุด A นะครับไปจุด B นะครับ โจทย์อาจจะบอกว่าจากเมือง A ไปเมือง B หรือจากจังหวัดนี้ไปจังหวัด A ไปจังหวัด B แล้วก็ขับกลับมานะครับ ขับกลับมาที่เดิมนะครับ แต่ว่า ตัวอัตราเร็วไปกับกลับมันจะไม่เท่ากัน ถ้าเป็นโจทย์ลักษณะนี้เราก็ใช้ วิธีลัดได้เลยนะครับ วิธีลัดตามสูตรนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งมันก็คือนะครับอัตราเร็วเฉลี่ยนะครับ ก็เท่ากับ 2 คูณนะครับ2คูณไป คูณกลับนะครับ2คูณไปคูณกลับก็คือ2คูณความเร็วอัตราเร็วไปคูณอัตราเร็วกลับนะครับ ส่วนด้วยนะครับ อัตราเร็วไปบวกกลับ มันก็คือ2ไปกลับ ส่วนด้วยไปบวกกลับนะครับวิธีการจำนะครับสูตรนี้ สูตรลัดก็คืออัตราเร็วเฉลี่ยนะครับก็คือ2ไปกลับส่วนไปบวกกลับเราก็ลองแทนค่าจากโจทย์เมื่อกี้นะครับ ก็2คูณนะครับความเร็วไปคือ60ความเร็วกลับคือ40แล้วเราก็ส่วนด้วยไปบวกกลับก็คือ60บวก40ก็จะได้ออกมาเท่ากับ6 4 24เป็น480 4,800ส่วน100ถูกไหมครับ ตัดกันตืดๆก็ได้เท่ากับ48กิโลเมตร ต่อชั่วโมง48นะ ตัดกันก็ได้เท่ากับ48กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราหาไม่ถึง1นาทีนะครับเราก็ตอบแล้วข้อนี้ เรามาดูตัวอย่างโจทย์ข้อสอบนะครับข้อสอบจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับที่เคยใช้สอบเข้าโรงเรียนช่างฝีมือทหารนะครับถ้าขับรถจากกรุงเทพไปภาคใต้เป็นระยะทาง540กิโลเมตร โดยที่ขาไปขับด้วยอัตราเร็ว90กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ขากลับนะครับขับด้วยอัตราเร็ว60กิโลเมตรต่อชั่วโมงจงหาอัตราเร็วเฉลี่ยทั้งขาไปและขากลับ น้องๆก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าถ้าไปกลับก็คือระยะทางเป็นไงครับ540กิโลเมตรมันก็เท่ากันถูกไหมไป540กลับก็540กิโลเมตรเหมือนกันเพราะฉะนั้น เราก็หาในสูตรลัดเลยนะครับ อัตรา เร็วเฉลี่ย กรณีที่นะครับโจทย์ลักษณะอย่างนี้ก็คือขับด้วยอัตราเร็วเท่านี้ขาไปนะครับ แล้วขากลับก็อัตราเร็ว เท่านี้อีกนะครับแล้วก็ระยะทางมันเท่ากันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็หาว่าอัตราเร็วเฉลี่ยเท่าไหร่เราก็ใช้สูตรลัดนี้เลยนะครับก็คืออัตราเร็วเฉลี่ยก็เท่ากับ2คูณ ไปนะครับ2คูณไปคูณกลับนะก็คือ2ไปกลับส่วนด้วยนะครับ ไปบวก กลับนะครับไปกลับก็คือความเร็วนะครับอัตราเร็วที่มันใช้ในการไปและ อัตราเร็วที่ใช้ในการกลับนั่นเองก็เป็น2คูณนะครับ ไปนี่คือ90ถูกไหมแล้วคูณด้วย กลับคือ60แล้วก็ส่วนด้วย90บวก60นะครับ ก็จะได้เป็น2คูณนะครับ90คูณ60ส่วนด้วย150นะครับเพราะงั้นมันก็จะสามารถตัดกันไปตัดกันมาได้ถูกไหม เราก็จะได้ออกมาเป็นเท่ากับ72กิโลเมตร ต่อชั่วโมง ง่ายมากเลยเห็นไหมครับ แค่แป๊บเดียวเราก็สามารถทำโจทย์ในลักษณะนี้ได้เพราะฉะนั้นน้องๆก็เอาไปฝึกใช้ดูนะครับ ในกรณีที่เป็นโจทย์ลักษณะ การหาอัตราเร็วนะครับโดยกำหนดอัตราเร็วขาไป เท่ากับเท่านี้กิโลเมตรนะครับแล้วขากลับเท่ากับเท่านี้กิโลเมตรจงหาอัตราเร็ว เฉลี่ยทั้งขาไปและขากลับมีค่าเท่าใดเราก็ใช้สูตร ลัดได้เลยนะครับ ก็คืออัตราเร็วเฉลี่ยก็เท่ากับ 2 ไปกลับส่วน ไปบวกกลับใน EP นี้พี่ก็มี วิธีคิดลัดๆในส่วนของการหาอัตราเร็วเฉลี่ยมาฝากน้องๆ เพียงเท่านี้นะครับ ใกล้จะสอบเข้าโรงเรียนช่างฝีมือทหารแล้วนะครับ เหลือไม่กี่เดือน ก็ฝากน้องๆอ่านหนังสือนะครับ แล้วก็ทบทวน ฝึกทำโจทย์ ลักษณะโจทย์ข้อสอบใกล้เคียงกับการสอบเข้าโรงเรียนช่างฝีมือทหารบ่อยๆนะครับทำทุกวันนะครับ ก็จะสามารถสอบได้แน่นอน หรือนะครับถ้า ไม่อยากจะอ่านหนังสือหรือทำโจทย์วิธีง่ายที่สุดก็คือ เปิดดูคลิปของพี่นะครับ คลิปวิดีโอการ สอนนะครับ สรุปต่างๆ แล้วก็ฝึกทำตัวอย่างข้อสอบโจทย์ น้องๆก็ฝึกเปิดอ่านเปิดฟังนะครับ เปิดฟังเปิดดูแล้วก็ลองฝึกเขียนฝึกทำตามไปเรื่อยๆ พี่รับรองว่าน้องๆก็จะสามารถทำข้อสอบเข้าโรงเรียนช่างฝีมือทหาร ได้อย่างแน่นอน